สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ในช่วงเช้าวันอาทิตย์นี้นะครับ FC วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ มาแวะดูศาลาก่อนนะครับ ว่าทำความสะอาดหรือยังนะครับ นี่นะฮะแอดก็หาไม้กวาดอยู่นะฮะ FC ตอนนี้ว่าจะทำความสะอาดศาลานะครับเนาะ เดี๋ยวหาไม้กวาดสักครู่หนึ่งนะครับ ต้องตกตะลึงนะครับว่ามีสิ่งนี้นะครับมานะครับ โอ้โห มีอ่างน้ำนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ FC มาอยู่ด้านข้างศาลานะครับ แล้วก็เติมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะครับ อ่างสวยมากเลยนะครับ พระแม่ ด้านข้างก็จะเป็นน้ำตกนะครับ FC ครับ เป็นชั้น 3 ชั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปหาไม้กวาดกันก่อนนะฮะ FC จะได้ทำความสะอาดศาลา ไปทำความสะอาดศาลากันครับ FC
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอก ลู กหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ทวยเทพเทวา ให้มาบันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา
ต้องลุ้นกันนะ <laughs> ขอให้ฝันดีเด้อพ่อปู่เด้อนะครับ ให้ฝันดีกัน มีโชคมีลาภกัน
เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิว เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสาย ธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้นเด้ง รวยสินรวยธรรมนำเด้อรวยสินละรวยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแลช่วยกันนะครับ
แต่ว่าตัวนั้นเดี๋ยวไปเอารถเข็นมาให้ แต่นี่ผมขยะเด้อ ไอ้ที่มันดอกออกหมดมันเศษดำๆเนี่ยที่เป็นดาวเรืองออกหมดแต่ว่าดอกไม่เก็บไว้นะ เก็บไว้นะเอาแค่ดาวเรืองแล้วก็ไอ้เศษนี่ออก กว่าการนี่ก็ได้ อันนี้เราไม่ต้องถอนนะป้าเนาะเก็บไว้นี่แหละ แต่ไม่ต้องถอนที่เป็นดอกอ่ะ
เดี๋ยวเอา ไม้ถูพื้นไป ล้างนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องอดิศรแฟมิลี่กันด้วยละกันนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ เจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีวันอาทิตย์ด้วยครับ